แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ พอดีเลยอ่ะ นี่มันจะพอดีเป๊ะเลย มันจะหยดลงดินนะครับ สวัสดีครับผม FC ที่รักในการปลูกบอนสีทุกคนนะ วันนี้ก็กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะ วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำสำหรับคนที่จะหนีไปเที่ยวแบบแอดมินที่หนีเที่ยวบ่อยช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วเกิดสภาวะ ปัญหาน้ำรองกระถางแห้งนะครับผมอย่างที่แอดมินเคยได้กล่าวไว้ข้างต้นเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ แอดมินไปเจอไอเทมหนึ่งมาก็คือตัวนี้รู้จักไหมนี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้คือที่หยดน้ำนะครับผมที่หยดน้ำใครจะทำขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนนะแต่สำหรับผมอ่ะใช้การซื้อดีกว่าเนาะ4 บาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ เพราะว่าดีมากๆนะ วันนี้ ผมซื้อมาแบบเกลียวแบบขวดน้ำแบบนี้นะครับนี่ มันจะมี2เกลียวนะครับ มันจะมีเกลียวแบบขวดน้ำอัดลม แล้วก็ขวดน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกนะครับ แนะนำเลือกแบบนี้นะครับผมดีนะครับผมปะเราไปดูวิธีการใช้ แถมยังวันนี้นะที่ผมใช้นะผมอาจจะ ใส่ปุ๋ยลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขาหยดลงแบบนี้นะครับ ดีต่อบอนสีวันนี้นะครับจะพาจบปัญหานะครับสำหรับใครที่นำบอนสีไว้ในกระบะแบบนี้แล้วจะหนีไปเที่ยวนะ แบบแอดมินบ่อยๆเนี่ยที่ไปเจอปัญหาบ่อยๆแล้วไปเที่ยวแล้วน้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกกระถางอื่นๆที่ไม่มีที่รองแบบนี้นะครับ ต่อให้มีที่รองแล้วเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราไปเที่ยวนานใช้เวลาไปเที่ยว3 วันถึง7 วันอย่างเงี้ยแล้วเกิดปัญหาสภาวะน้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่กล่าวมานะครับ อย่างสภาวะหลักๆที่เราจะเจอนะหนึ่งละต่อให้เราเติมน้ำไว้7 วันยังไงน้ำก็แห้งถ้าฝนไม่ตกลงมานะครับภายใน7 วันก็ FC ก็รู้อยู่นะครับว่าสภาวะสภาพอากาศโลกปัจจุบันนี้นะครับมีปัญหาแน่ๆนะครับผม ฝนทิ้งช่วงยาวมากนะครับผมนี่นะ หรือ กระถางไหนที่ไม่มีที่รองนะครับ แนะนำใช้เลยนะครับผมนี่นะอย่างกระถางของแอดมินเนี่ยมีเยอะมากเลยก็เดี๋ยวนี้จะพาทำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผมใส่ปุ๋ยอะไรง่าย ๆ ก็ทำตามได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะเราเตรียมน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าผมอาจจะใช้น้ำเยอะนะ เพราะว่าวันนี้จะใช้ทั้งหมด5 กระถางนะครับ5-6 กระถางนะครับ ให้เราเตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหยิบปุ๋ยก่อนนะครับ ที่พูดถึงนะครับ ตอนเราไม่อยู่7 วันแนะนำให้ตัวนี้ผสมน้ำทิ้งไว้เลยนะครับผมนี่เครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองนะครับผม ผมขอใส่ไปก่อนน้ำ1กะละมังนี้เอาสัก3 ฝาไปเลยนะครับ1 2 แล้วก็3ไปเลยนะครับแต่เรารอให้มันเต็มนะครับผมกรอกไปแบบนี้ด้วยนะครับนี่ เรากรอกให้เต็มขวดเลยนะครับเพื่อนๆขวดนี้ก็ใช้ประมาณขวด 1.5 ลิตรก็ได้นะครับนี่แบบนี้เลย นี่ กรอกป้ายเลยนะครับ ในนี้จะมีส่วนผสมของเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะครับ ระหว่างเราไม่อยู่ก็หมดกังวลไป เพราะว่าน้ำในนี้มันจะหยดลงเรื่อยๆยังไงก็ ใช้ควบคู่กับ ที่รองกระถาง น้ำมาที่รอง กระถางได้เลยนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่านะครับถ้ามันหมดตัวนี้ก็ยังมีช่วยชะลอไว้นะกรอกน้ำเสร็จแล้วนะครับเราเอาหัวเกลียวมันเนี่ยนะครับมันจับพอดีกันเลยนะครับใส่แบบนี้นะครับนี่
นะเราครับ
ใส่ลงไปนะนี่เห็นไหมพอดีแล้วนะ ผมว่าวันนี้ผมซื้อมาเยอะนะครับซื้อมาตามจำนวนของกระถางนะผมบอกเลยว่าหัวเนี่ย ดีนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะ ว่าใช้แล้วจะยังไงดียังไงเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกแอดมินขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจรดน้ำนะช่วงนี้นะรู้สึกว่าแอดมินจะติดเกม <laughs> นั่นล่ะแต่ติดเกมแต่ว่าเราก็ต้อง มีเวลาแบ่งให้บอนสีเราด้วยนะขนาดไม่มีเวลานะนี่ทุกคนดูเห็นปะ ใส่ไปเลยนี่7อันนะประมาณนี้นะครับนี่ สามารถที่จะปรับระดับมันได้ด้วยนะนี่เห็นไหม เราปรับให้หยดเร็วนะครับหยดเร็วแบบ ว่าเร็วมากนะครับแต่ว่าผมจะเอาช้านะครับผมหยดไปเรื่อยๆนะครับพอให้ดินนะครับชุ่มชื่นนะครับผมนี่เราก็ปรับไม่เยอะนะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ให้มันหยดเท่านี้พอนี่นะครับ วิธีการใช้ไม่ยากเลยนี่เห็นไหม นี่แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้มันจะหนักน้ำหนักของขวดมันจะหนักนะครับแล้วเราก็ปรับไปเลย นี่ นะ ปรับให้มันหยดแบบนี้นะครับนี่ นี่ จะพอดีเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะเราทิ้งไว้ได้เลยแล้วเราก็ไปเที่ยวได้เลยนะครับนี่เที่ยวอย่างสบายใจเพลินๆนะครับผมแล้วก็ต้องมีคำถามแน่ๆนะครับในโรงเรือนทำไมไม่ตั้งนะครับไม่ต้องตั้งนะครับไม่ต้องติดตั้งนะหัวหยดน้ำเพราะว่าเราสามารถขังน้ำแล้วก็ไอน้ำจะอยู่ในนี้เขาจะไม่ระเหยไปไหนนะครับมันยังควบคุมความชื้นได้ดีกว่าข้างนอกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับไปหาซื้อมาใช้กันได้นะในแอปส้มนะครับดีมากๆนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย